สวัสดีครับ ผม Sinsae auto นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์มือถือและฮวงจุ้ยชั้นสูงครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องชุดตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นะครับ เลข สิบสี่ ครับ เป็นเลขที่พูดอะไรก็สำเร็จครับ พูดสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นครับ ประกอบด้วยเลขหนึ่งนะครับ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนเกียรติยศและชื่อเสียงครับ ส่วนเลขสี่เนี่ยคือการเจรจาครับ ดาวพระพุธ เปรียบเสมือนสาริกาลิ้นทองครับ พูดเงินได้เงินครับ พูดทองได้ทอง หากตัวเลขนี้นำไปใช้ในทางเจรจานะครับ หรือนักเจรจาประชาสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งทำการค้านะครับ เลขนี้จะส่งเสริมให้มีความสำเร็จยิ่งขึ้นไปครับ ถ้าเราใช้ตัวเลขที่เหมาะสมกับบุคคลนะครับ หรืองานที่ทำเนี่ยจะยิ่งทำให้กิจการนั้นสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นครับ ตัวเลขนะครับไม่มีดีที่สุดหรือร้ายที่สุดนะครับ มีแต่ตัวเลขที่เหมาะสมกับคนคนนั้นหรือไม่ หากตัวเรานี้คิดดีทำดีและพูดดีแล้วก็ตาม ยิ่งส่งเสริมทั้งดวงชะตาเรานะครับ และเบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราใช้เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ชอบนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณมากครับ